สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ My Motorway มาแล้วค่ะ ครั้งที่แล้วเราแนะนำทางเข้า Motorway หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรีทิศทางจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้เราแนะนำทางเข้าทิศทางจากจังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างนะคะ จะเข้าได้ทางไหนอย่างไรไปติดตามเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการ ผู้ใช้บริการสามารถเข้าออกได้ทุกด่านบนสายทางทั้ง แปด ด่าน ได้แก่ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรีค่ะ โดยทิศทางขาออกเริ่มต้นจากด่านบางใหญ่ส่วนขาเข้าจุดเริ่มต้นคือด่านกาญจนบุรี ซึ่งจะรองรับผู้ที่เดินทางจากทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ ทิศทางจากตัวเมืองกาญจนบุรี หรือผู้ใช้ทางที่มาจากทิศทางอำเภอพนมทวน และผู้ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง มาจากทิศทางอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเข้าที่ด่านกาญจนบุรี เพื่อมุ่งหน้าสู่ทิศทางกรุงเทพ และสามารถออกที่ด่านถัดไปได้ทุกด่านตลอดแนวสายทางค่ะสำหรับปัจจุบัน Motorway สายนี้การก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ ห้า สัญญา อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี สี่ สัญญา ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือการก่อสร้างด่านกาญจนบุรี โดยที่ตั้งของด่านกาญจนบุรีอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีเพียง สิบ กิโลเมตร เมื่อโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการคมนาคมขนส่ง การเดินทางท่องเที่ยว ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม กาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ส่วนครั้งหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับ Motorway สายนี้มาฝากนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ